อืมกินจ้ะ สาธุ สาธุ เจอช้างป่า วันนี้มีบุญใหญ่ มาส่งเสบียงอาจารย์ เจอปู่ภูหลวงมาต้อนรับ สาธุ สาธุ ปู่ให้ถ่ายแล้ว ไปแล้วนั่น ตัวเบ้อเร่อเลย ไปแล้ว ปู่ไปแล้ว เป็นสุขนะ อย่ามีเวรกันนะ ไปแล้ว ปู่ไปแล้ว ถ่ายรูปแล้ว ไปแล้วครับ